เมนูแนะนำข้าวเหนียวแดงทำกินเองง่ายๆค่ะ ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู 500 กรัมล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แช่ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมง จากนั้นนำข้าวเหนียวของเรามานึ่งให้สุกค่ะ นึ่งข้าวเหนียวให้สุกนะคะ ประมาณ 25-30 นาทีค่ะ พอข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะ เราก็พักไว้ก่อนค่ะ ใช้หัวกะทิ 450 กรัมค่ะ ต้มกะทิให้เดือดนะคะ พอกะทิเดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าว 370 กรัม แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชา เคี่ยวน้ำตาลให้งวดค่ะ พอน้ำตาลงวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวเหนียวที่เรานึ่งนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะทำการผัดให้ข้าวเหนียวของเรานะคะ แห้งค่ะ เราจะผัดด้วยไฟอ่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าข้าวเหนียวของเราแห้งดี พอข้าวเหนียวของเราแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาเทใส่ถาดแบบนี้นะคะ เกลี่ยข้าวเหนียวของเรานะคะ ให้เรียบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พักให้ตัวขนมของเรานะคะ เย็นก่อนค่ะ พอขนมของเราเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยงาขาวคั่วแบบนี้ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะข้าวเหนียวแดงค่ะทำกินเอง